ก่อนที่เราจะเริ่มว่าเราจะรวยยังไงเนี่ย มันต้องมีกฎมีเกณฑ์ทำให้เป็นวิทยาศาสตร์หน่อย ไม่ใช่บอกว่ารวยแบบไม่มีเหตุผลรวยแบบไม่รู้เรื่องใช่ไหมเรามาเรียนแล้วมันก็ต้องมีเหตุมีผล ทำได้จริงใช่ไหม หรืออย่างน้อยทำแล้วมีโอกาสเป็นไปได้จริงใช่ไหมก็อาจเป็นว่ากฎของความมั่งคั่ง นี่ผมก็เปรียบเทียบนะกฎของความมั่งคั่งเนี่ยจริงๆแล้วเรามาลองเปรียบเทียบเป็นตะเกียง3ดวง ตะเกียง3ดวงเนี่ยทุกคนมีหมดเลยนะ เราเนี่ยมีตะเกียงอยู่ใน imagination ในจินตนาการของเรา3ดวง นะ ทีนี้ตะเกียงพวกเนี่ย มันบอกว่า มันก็เปิดได้นะเปิดสว่างอะไรต่างๆใช่ไหม ทุกคนมีตะเกียงคนละดวง3ดวง ถ้าเปิดหมด3ดวงแล้วเนี่ย ใครมีตะเกียงที่สว่างที่สุดหมายความว่าไม่ใช่ตะเกียงสว่างที่สุดรวมกันเนี่ยแสงไฟสว่างที่สุด คนนั้นน่ะรวย ถ้าเปิด3ดวงแล้วตะเกียงริบหรี่อันนี้โอกาสรวยยากมากนะ เอาเป็นอย่างนี้นะตะเกียง3ดวง ทีนี้ ความสว่างของตะเกียงแต่ละดวงนี่นะแต่ละดวงทุกคนมี3ดวงนะแต่ละดวงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะ ขึ้นอยู่กับสองสิ่งนะ หนึ่งก็คือโชคชะตาโชคดีกับอันหนึ่งก็คือการปรับของตัวเราเอง ใช่ไหมเห็นไหม ใช่ไหม คือพูดง่ายๆว่า ทุกคนน่ะ มีไม่เท่ากันหรอก คุณจะไปอิจฉาเลยเขามีหมื่นล้านพันล้านอะไรบางทีคุณไม่ต้องอิจฉาเขาหรอกเขามีพันล้านแต่ว่า ไม่ต้องอิจฉาหรอกเพราะเขาเกิดมาก็มีพันล้านละไปสู้กับเขาไม่ได้หรอกจะมายังไงก็สู้ไม่ได้ คนมันเกิดมาโชคชะตาไม่เท่ากันแต่ว่าเราปรับได้การที่เราปรับได้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการปรับว่าจะทำยังไงที่จะทำให้เราพูดง่ายๆว่ารวยขึ้น แต่จะรวยเท่าไหร่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะขึ้นอยู่กับตะเกียงแต่ละดวงของเราสว่างแค่ไหนนะ ตะเกียงดวงแรกเนี่ยตะเกียงดวงแรกนะ นี่ก็เป็นอะไรที่ คือเงินต้นนะเป็นเงินต้น ผมบอกเป็นเงินต้นเป็นเงินที่เราจะเริ่มเอามาลงทุนเริ่มแรกเป็นเงินที่มาจากอะไรต่างๆที่ไม่ใช่มาจากการลงทุนนะ ซึ่งอันนี้ก็แบบว่าหนึ่งก็คือ โชคชะตา ใช่ไหมถ้าเรามีมรดกพันล้าน ก็จบละ ชีวิตนี้ก็ไม่ต้องไปลงทุนอะไรให้เหนื่อยหรอกรวยอยู่ละสบายใช่ไหม แล้วก็บางทีก็ได้เงินมาใช่ไหม อะไรเงี้ยจาก คนให้บ้างอะไรบ้างหรือว่าจากโชคดีถูกลอตเตอรี่รวยละใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็มีถูกลอตเตอรี่60 ล้านก็รวยไปละจบใช่ไหม แต่ว่า ถ้าเรา ผ่านมาหมดแล้วนะไม่มีละนะไม่ได้มีมรดกอะไรพ่อแม่เกิดมาไม่ได้ร่ำรวยอะไร ก็ต้องยังไงฮะ ทำงาน ให้ฉลาดและหนักทำงานเต็มที่และที่สำคัญกว่าก็คือเก็บให้เยอะ เก็บให้เยอะที่สุด ในขั้นต้นเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตทางการเงินอย่างน้อยพอไปได้เกษียณแล้วมีเงินพอเลี้ยงตัวเองต่อไป คุณต้องเก็บ 15% รับเงินมาทุกบาททุกสตางค์จากแรงงานหยาดเหงื่ออะไรต่างๆ อะไรต่างๆถูกลอตเตอรี่ต่ออะไรก็ ต้องเก็บ 15% เก็บไปเลยห้ามใช้เอาไปลงทุนนะ อ้าว นะอันนี้เป็นอะไร ทีนี้วิธีการปรับเนี่ย นี่ก็คือการปรับละใช่ไหมการปรับถ้าเราไม่มีมรดกไม่มีอะไร การปรับอันหนึ่งก็คือว่าหาแฟนให้รวยอ่ะง่ายที่สุดละ แต่บางคนก็ผ่านไปแล้ว <laughs> นะอย่าไปเลิกกับแฟนเพื่อจะไปหาคนใหม่นะ อาจจะไม่คุ้มนะมันไม่ง่ายเหมือนกัน นะจะแต่งงานกับคนรวยแบบมโหฬารนี่เขาก็บอกว่าไม่ง่ายเพราะว่าคนที่รวยมโหฬารเขาก็มองเหมือนกันใช่ไหมเขาก็ไม่อยากให้ตัวเองถูกไดรูทไป <laughs> ถ้าไม่งั้นก็เนี่ยทำงานการปรับก็คือต้องทำงานหนักทำงานให้ฉลาดให้ได้เงินเยอะๆแล้วก็ค่อยเก็บแล้วเก็บให้เยอะ เดี๋ยวผมจะบอกต่อไปว่าเก็บเยอะแล้วทำไงต่อ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ เขาบอกว่าตรงเนี้ยถ้าไฟมันสว่างใช่ไหมไฟมันสว่างก็คือว่ามีเงินต้นเยอะๆหรือไม่มีเงินต้นเยอะแต่เก็บเยอะอันนี้ก็คือปรับ ตะเกียงดวงแรกก็ให้สว่างเอาไว้ใช่ไหม ตะเกียงดวงที่สองคือผลตอบแทนจากการลงทุนนะตะเกียงดวงที่สองเนี่ย ก็คือว่า เราจะต้องเอาเงินตรงนี้ไปลงทุน ทุกคนเนี่ยมีเงินเก็บก็ต้องไปลงทุนถ้าไม่มีเงินเก็บก็คือตะเกียงดวงนี้ดับใช่ไหมไม่มีแสง ใช่ไหมแต่ว่าเวลาลงทุนเนี่ย ก่อนที่จะรู้ว่าเราควรจะปรับยังไงนะก็คือเราต้องรู้ก่อนว่า ทรัพย์สินแต่ละอย่างเนี่ยให้ผลตอบแทนไม่เท่ากันนะ ที่เร็วที่สุดก็คือเรื่องของเงินฝากกับทองเพราะฉะนั้นคนที่เชียร์ซื้อทองเนี่ยอย่าไปซื้อเพราะในระยะยาวนี่นะอันนี้คือระยะยาวนะอย่างน้อย30 ปี 30 ปีเลยนะ ในระยะยาวเนี่ยถ้าคุณซื้อทองแล้วเก็บไปเรื่อยๆนะ คุณจะไม่ค่อยได้ผลตอบแทนนะไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเก็บไว้มันก็เป็นทองอยู่นั่นนะไม่จ่ายปันผลไม่อะไร เงินฝากไม่ดีพันธบัตรก็ได้ประมาณสัก 4-5% ใช่ไหม property fund ก็หรือ REIT นี่ก็ 7-8% แล้วก็หุ้นเนี่ยสูงสุดประมาณ 10% ใช่ไหมรู้อย่างนี้ปุ๊บทำยังไงครับ จะปรับยังไง จะปรับยังไง ใช่ไหมให้มันสว่างให้มันสว่าง วิธีการปรับก็คือ ผมมีปัญหามากเครื่องที่นี้ นะ วิธีการหนึ่งก็คือว่า เก็บเงินไว้ในแบงก์อย่างเดียว ตรงนี้ เป็นไง ตะเกียงก็จะมืดมัวไม่สว่างเลยถ้าคุณเก็บเงินไว้ตรงเนี้ยมืดมัวเป็นเรื่องของคนที่ไม่มีความรู้ทางการเงินคนที่มาฟังตรงนี้จะต้องไม่เอาใช่ไหม เพราะว่าจะอะไรจะโดน เงินเฟ้อกินหมดนะฮะ เอา โอ้ปัญหาใหญ่ละเอา อันที่สองเนี่ย ปรับแบบสว่างปานกลาง ปรับแบบสว่างปานกลางก็คือ มีการปรับโดยใช้ ลงทุนในหุ้นในตราสารการเงินอื่น ในเงินสดอะไรต่างๆนี่คือ standard มาตรฐานคนทั่วๆไป ที่มีความรู้ทางการเงิน แต่ก็ยังปัดปอดอยู่ไม่ค่อยกล้าลงทุนเยอะ นี่ก็เช่นถ้าคุณเอาอายุเอา80ลบอายุของตัวเอง ได้เท่าไหร่เนี่ยก็เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ของหุ้นที่เราจะถือถ้าเราอายุ40 80ลบ40ก็ลงหุ้น 40% ถ้าอายุ50ก็ลงทุนหุ้น 30% ถ้าอายุ80ก็ ไม่ลงทุนหุ้นแล้วเพราะ80ลบ80ก็คือ0ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยแล้วก็เก็บเงินสดไว้ประมาณ 5-10% พอละเอาไว้ใช้จ่ายประจำวัน นะที่เหลือก็ลงทุนในพันธบัตรนี่คือมาตรฐาน สว่างปานกลาง นะ ทีนี้ก็ วิธีอีกอันหนึ่งก็คือปรับแบบเขาเรียกว่า ลงทุนในกองทุนรวม 100% มีเงินล้านหนึ่งก็ลงทุนหุ้นทั้งหมดล้านหนึ่งเลยแต่ให้เก็บอยู่ใน Index Fund กองทุนอิงดัชนีใช่ไหม 100% เลย เก็บไปเรื่อยอะนะเดือนนี้เก็บได้กี่ตังค์ พอเก็บปุ๊บก็เอาไปลงทุนซื้อกองทุนรวม อิงดัชนี 100% ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นตลาดลงตลาดขึ้นไม่ต้องสนใจเก็บเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอะไรที่สว่าง เนี่ยเป็นการปรับ ตะเกียงดวงที่สองให้สว่างใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยพอเพียงพอ นะแต่ต้องลงทุน 100% นะ อะไรอีกอะตัวนี้ ทำไมไม่เดิน โอ้ผมต้องเงยเป็น อีกวิธีหนึ่งก็คือ ลงทุนใน ลงทุนแบบ VI ลงทุนแบบ VI แล้วก็โฟกัส คือลงทุนหุ้น ไม่มาก ลงทุนหุ้นไม่มากไม่เกิน10ตัวนะไม่เกิน10ตัว แล้วก็ถือยาวใช่ไหม อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็น value investor ที่มุ่งมั่น ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาใช่ไหมแล้วก็มีความมั่นใจในตลาดหุ้นในการลงทุน เนี่ยอันเนี้ยเป็นอะไรที่ สว่างมาก นี่คือวิธีการที่ผมทำ มีหุ้นไม่เกิน10ตัวใหญ่ๆนะผมอาจจะมีหุ้น 20-30 ตัวแต่ว่า10ตัวใหญ่ๆเนี่ยอยู่ใน เนี่ยแหละหุ้นไม่กี่ตัวนะ อันเนี้ยอาจจะทำให้เรารวยได้และเป็นวิธีการที่ผมทำ มีอีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่า ปรับอีกวิธีหนึ่งนะ อ๋อนี่เดี๋ยวนะ โอเค นี่คือ ลงทุนแบบ VI แต่เป็นแบบเก็งกำไรแบบ VI นะเอาหุ้นตัวเล็กหน่อยแล้วก็อัดทีเดียว10เท่า กำไรที่เราฟังอยู่ที่คนรวยมหาศาลภายในเวลาสั้นๆเนี่ยคือ speculative VI เอาหุ้นตัวเล็กๆที่เก็งกำไร แล้วก็บางทีก็ turn around นะกำไรทิ้งพันเท่า500เท่าทีเดียวรวยเลยนะนี่เป็นวิธีที่เสี่ยงหน่อย แต่ว่ามันแรงมากนะ ก็อาจจะทำให้คนรวยแล้วก็ผมก็เห็นว่ามันมีคนที่รวยแบบอย่างที่ผมว่าเนี่ย จากที่ไม่มีอะไรเนี่ยกลายเป็นรวยหนุ่มๆอายุ 30-40 มีเงินเป็นพันล้าน ถ้าคุณแบบถ้าไม่มีตลาดหุ้นนะไม่มีหรอกคุณไปดูนักธุรกิจเพื่อนผมเนี่ยเรียนกันมาด้วยกันตั้งแต่สมัยปริญญาตั้งแต่เด็กนะโตขึ้นมาก็ทำธุรกิจนู่นนี่ทำธุรกิจมาตลอดชีวิตเดี๋ยวนี้ก็เลิกทำละอายุมาก ลูกก็ไม่เอาถามว่ามีเงินเท่าไหร่ผมว่าส่วนใหญ่ก็100 ล้าน ไม่เกินไม่น่าจะเกิน200 ล้านอะไรบางคนก็ไม่ถึง 30-40 ล้าน50 ล้านนี่คือธุรกิจขนาดย่อมทำทั้งชีวิต ได้แค่นี้ก็เก่งมากแล้วแต่เป็น100 ล้านก็เก่งมากใช่ไหมทั้งชีวิต แต่ว่าอันเนี้ยเร็วมากนี่เป็นวิธีที่อันตรายเหมือนกันเพราะว่า ใช่ไหม ความเสี่ยงสูงมากนะ ครับ ทำไมมัน ผมว่ามันมีปัญหามากนะเนี่ย จะทำยังไงดีผมต้อง มาถึงอันที่สามละอันที่สามคือ ดวงไฟดวงที่3คือเวลาของการลงทุน อันนี้นะจริงๆถ้าเราหนุ่มแน่นนะหรือสาวน้อยเนี่ย เวลาเป็นของเราเลยนะ เพราะว่า ยิ่งลงทุนยาวเนี่ยเราก็ยิ่งรวย เนี่ยความคิดง่ายๆนิดเดียวว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับนักลงทุนคุณยิ่งมีเวลามากเนี่ยคุณก็ยิ่งรวยง่ายที่สุดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็บอกนะตอนนี้ผมไม่อยากจะไปหาหุ้นเหนื่อยยากลำบาก ผมไปวิ่งไปนู่นไปนี่เนี่ยวิธีหาเงินก็คือไปวิ่งถ้าวันได้วันละ3 กิโลทุกวันเนี่ยผมจะรวยมากเลย เพราะว่าปีหนึ่งผ่านไปเนี่ยผมก็ได้มา 10% 10% ไม่กี่ปีอะได้เท่าตัวละไม่ต้องทำอะไรขอให้คุณวิ่งให้ได้วันละ3 กิโล ใช่ไหมง่ายที่สุดแต่ว่าคนก็ไม่เข้าใจนะคนมัวแต่ไปคิดว่าจะต้องเอาหุ้นตัวไหนจะไปลุ้นตัวไหนจะไปหาข้อมูลตรงไหน เหนื่อยแล้วบางทีผิดอีกไอ้วิ่งเนี่ยไม่มีพลาดอะใช่ไหมขอให้วิ่งได้ และหุ่นดีด้วยนะเพราะนั้นมันไอ้เนี่ยเป็นวิธีการลงทุนที่ยอดเยี่ยม มากนะ อ้าว อันที่สามนี่ก็เหมือนกันอ่ะบางคนอายุยืนใช่ไหมก็ได้เปรียบเพราะว่าพ่อแม่ อายุยืนยีนดี แม่ผมเนี่ยตายอายุ90กว่า แต่พ่อนี่ตายเร็วเพราะว่ากินเหล้า สูบบุหรี่เคยสูบฝิ่นด้วยนะพ่อผมเนี่ย <laughs> สมัยก่อนสมัยผมเด็กๆเนี่ยเขาจนไง พวกกุลีอ่ะ ไม่สูบฝิ่นเนี่ยทำงานไม่ได้ ลองคิดดูนะ ใช่ไหมนี่เพราะฉะนั้นวิธีการปรับของไอ้ตัวนี้นะก็คือว่า หนึ่งก็คือว่า เริ่มลงทุนให้เร็ว นะเริ่มลงทุนให้เร็ว แล้วก็อย่าออกจากตลาดนะ อย่าบอกว่าตลาดไม่ดีเลิกลงทุนไม่มีตลาดจะดีไม่ดีลงทุนตลอดเก็บไปตลอดเก็บเข้าไป อย่าไปกลัวเพราะเราลงอยู่นานถ้าอยู่นานพอเนี่ยเดี๋ยวตลาดมันก็มาใช่ไหมมันลงแป๊บเดียวเดี๋ยวมันมาแล้วมันจะลงบางทีลงปั๊บเดียวขึ้นได้เราอย่าคิดว่าลงอีกลงอีกอย่าเพิ่งซื้ออะไรเงี้ยอย่าไปทำถ้าเราพอใจเราลงไปเรื่อยๆนะครับนะนี่ก็เป็นอะไรที่การปรับก็คือไปออกกำลังไปทำให้ร่างกายแข็งแรงอายุยืน แล้วก็ปรับโดยการลดรีบลงทุนแต่เนิ่นๆพอทำงานได้ปุ๊บเดือนแรกก็เริ่มลงทุนเลยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันตายเนี่ยแหละนะ วันตายเราจะรวยนะ อ้าววันตายเราจะรวยได้ ซึ่งบางคนบอกว่าแล้วห้ามใช้นะในระหว่างที่ลงทุนนี่ห้ามใช้นะ ทั้งหมดนี่ห้ามใช้ <laughs> ต้องลงทุนไปเรื่อยๆ พวกเราชอบหัวเราะว่าเอ้ยอย่างนี้จะทำไปทำไมมีเงินแล้วไม่ใช้เพื่ออะไรลงทุนเพื่ออะไร เพื่อให้รวย อ้าวแต่ผมว่าคิดอย่างนั้นจริงๆแล้วแต่ก่อนนี่ผมไม่รู้หรอกแต่ก่อนเราคิดว่าเราหาเงินเพื่อเอามาใช้จ่ายใช่ไหมแต่ว่าพอเราอยู่ไปนานๆเนี่ยเราบอกว่าเอ้ยไม่ใช่นะเราหาเงินเพื่อให้เรารวยต่างหากเราไม่ได้หาเพื่อใช้จ่ายเพราะเราก็ใช้จ่ายเท่าเดิม เราไม่ได้ใช้จ่ายมากขึ้น ใช่ไหมเราหาเพื่อให้เรารวย แล้วรวยแล้วเพื่ออะไร ใช่ไหมรวยแล้วก็เพื่อให้มันรวยไงมันเท่ มันเป็นความสุขมันเป็นความรู้สึกมั่นคงในชีวิต มันเป็นอะไรที่ บางทีมีความสุขยิ่งกับการใช้จ่าย ใช่ไหมคุณไปใช้จ่ายแล้วคุณซื้อของพอได้แล้วคุณก็แป๊บเดียว มันก็เบื่อละ มันไม่มีความรู้สึก enjoy ต่อไปละ ไปซื้อของใหม่ก็อย่างนั้นอ่ะ คุณมีแหวนเพชรหนึ่งวงวงที่สองมีความสุขพอวงที่สามวงที่พอมี10 นิ้วเนี่ยมันก็หมดละไม่รู้จะใส่นิ้วไหนอีก แต่มาความสุขมันก็มีแค่นี้แหละ ทุกอย่างอะแหละมันไม่เป็นอย่างนี้ เลยตอนหลังบอกว่าเฮ้ยผมบอกคุณลงทุนไม่ได้เพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายคุณลงทุนเพื่อให้คุณรวยเพื่อให้คุณมีฐานะที่ดีมั่นคงแล้วคุณมีความสุขว่าเฮ้ยยังไงฉันก็สบายฉันก็ไม่ตายแต่มันมีเงินอยู่ในมือตลอดเวลา เพียงแต่ไม่ใช้เท่านั้นเอง <laughs> นะ ก็ ผมกดหลายทีมันไม่ไปนะ ไม่รู้ไปตอนไหนด้วย โอ้ตายละแล้วเราจะจบไหมเนี่ย ทีนี้ถามว่า เมื่อเรารู้แล้วว่าดวงที่หนึ่งของเราสว่างแค่ไหนดวงที่สองสว่างแค่ไหนดวงที่สามสว่างแค่ไหนเนี่ย คุณจะรู้ได้ไงว่าคุณจะรวยเท่าไหร่นะก็ ดูกราฟนี้ กราฟเนี่ยบอกว่าถ้าเราลงทุน50ปียาวๆหน่อย50ปีเพราะว่าผมคิดว่า พวกเราอยู่ที่เนี่ยลงทุน50ปีได้ทุกคนง่ายมากเป็นวิธีที่ง่ายใช่ไหมคุณไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรหรอกใช่ไหมคุณอยู่เฉยๆเนี่ย บางคนบอกติดหุ้นมา50ปี <laughs> ก็จริงๆผมก็ติดหุ้นอย่างเงี้ยนะคนรวยๆเขาก็ติดหุ้นมาหลายสิบปีทั้งนั้นนะใช่ไหมพวกเราคำว่าติดหุ้นเรากลายเป็นว่าหุ้นมันเจ๊งมันเน่ามันตายมันหมดค่า เราต้องติดหุ้นที่มันโตขึ้นทุกวัน ถ้าเราติดหุ้นที่โตขึ้นทุกวันเนี่ยคุณสบายคุณรวยนะเห็นไหมคุณดูดิ50ปีเนี่ยถ้าคุณได้ 5% เนี่ย มันได้11เท่าเอง แต่ถ้าคุณขึ้นมา 10% เนี่ยมัน100เท่า ถ้าคุณ 15% ต่อปีแบบทบต้นนะ มันกลายเป็น1,000เท่าใช่ไหมแล้วถ้าคุณได้ 20% เนี่ย ได้10,000เท่านะคุณมีล้านหนึ่งเนี่ย50ปีถ้าคุณได้ 20% เนี่ยได้10,000 ล้านนะ 15% เป็นยังไงฮะ พันล้านเห็นไหมเยอะไหมเยอะนะตายไปมีเงินพันล้านเนี่ย ใช่ไหม พวกเราเนี่ยมีเงินหาเงิน1 ล้านถามว่าทำได้ไหมผมว่าทำไม่ยากหรอกสมัยเนี่ยเงิน1 ล้านเนี่ยหลายคนก็มีอยู่แล้วตอนเนี้ยใช่ไหมคุณรอไปอีก50 ปีไม่ได้เหรอ แล้วก็จะได้เป็นเงินเป็นเศรษฐีเนี่ยแหละตามมาเนี่ยใช่ไหม อ้าว นี่มาดูว่าอิทธิพลของการทบต้นนี่มันรุนแรงแค่ไหนนี่คือวอร์เรน บัฟเฟต วอร์เรน บัฟเฟตเห็นไหม วอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีเงินต้นจริงๆก็1 ล้านเหรียญเท่านั้นที่ผมคาดการไว้นะ ประมาณการ วอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยที่บ้านถามว่ารวยไม่รวยพ่อเป็นเศรษฐีเป็นสส5 สมัย ยิ่งใหญ่ในอเมริกาวอร์เรน บัฟเฟตไม่ใช่คนจนคนรวย เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอาเงินพ่อแม่มาหรอกนะคนอเมริกันเขาก็หาเงินเอง มีเงิน1 ล้านเหรียญ ดวงที่สองของเขาเนี่ย 20% สูงริบลิ่วเลยนะพวกเราบอก 20% จิ๋วๆของเขาเนี่ยของเราเนี่ยปีหนึ่ง2 เท่า3 เท่า5 เท่า แต่พวกนี้มันเกิดสั้นๆไงเกิดในช่วง Golden Period ยุคทองของตลาดหุ้นไทย ช่วง5 ปี 10 ปีที่ผ่านมามันยุคทองที่แบบ มันอาจจะไม่เกิดต่อไปแล้วพวกคุณเข้ามาคุณจะไปหวังว่าโอ้ได้ที5 เท่า 10 เท่า มันก็ยังได้อยู่แล้วแต่มันมีโอกาสเจ๊งเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ในระยะยาวก็ทำไม่ได้ ระยะยาวนี่ 20% เนี่ยในโลกนี้ยังหาคนทำแทบจะไม่ได้นะ 15% นี่ก็สุดยอดละจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ละจอห์นเนฟ 15% นี่คือสุดยอดนักลงทุน VI ของโลกได้ 15% ใช่ไหม โอเค เห็นไหมเวลาวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยเรียนจบปุ๊บไม่ทำอะไรลงทุนอย่างเดียว ลงทุนเลยนะตั้งแต่เรียนจบ ไม่เคยไปทำงานอื่นนะ63 ปีตอนนี้ก็มีเงินเท่าไหร่ครับวอร์เรน บัฟเฟต ผมไม่ต้องจี้ไปตรงไหนเนี่ยตรงนี้แบบว่าเนี่ยชักจะงง เห็นไหม วอร์เรน บัฟเฟตมี 87,000 ล้านเหรียญนะเท่ากับเกือบ3 ล้านล้านบาทตอนนี้รวยอันดับ3ประมาณนี้อันดับ3ของโลกเคยรวยอันดับ1ของโลกนะจากการลงทุนอย่างเดียวอะลงทุนไปเรื่อยๆไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมไม่ต้องไปตั้งธุรกิจไม่ต้องไปสตาร์ทอัพอะไร ลงทุนไปเรื่อยๆค่อยๆโตโตโตไปเรื่อยๆใช่ไหม อ้าวมาดูอีกคนนึงเพราะว่าวอร์เรน บัฟเฟตนี่เก่งเกินไป เกินเอื้อมเกินเอื้อมใช่ไหมเขาเก่งจริงด้วย แอนไชเบอร์นี่เป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดา แล้วก็มีอาการหลายๆอย่างคล้ายๆกับหลายคนในที่นี่เหมือนกันนะ คืออายุ 40-50 ก็ยังไม่ได้แต่งงาน ตัวจะไม่ได้ว่าเลยนะ จะให้เห็นว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยมันก็มีทางแล้วก็50ก็ไม่แก่เกินที่จะไปทำอะไรต่างๆนะแอนไชเบอร์เนี่ยเป็นเสมียนเล็กๆใช่ไหมในไอเป็นข้าราชการเล็กๆตัวหนึ่งคนหนึ่งไม่เคยแต่งงานเลยนะไม่เคยแต่งงานนะคล้ายๆไหมไม่เคยแต่งงาน แล้วก็ แทบจะไม่เคยมีแฟนด้วยนะ ไม่เคยมีแฟน เป็นคนยิวที่แบบว่า ประหยัดมากประหยัดมากแล้วก็ เริ่มลงทุนด้วยเงินแค่ 5,000 เหรียญนะ 5,000 เหรียญน้อยมากนะ อายุ51เริ่มลงทุน นะ ลงทุนแล้วก็ลงทุนไปเรื่อยๆ นะก็แค่เอาชีวิตให้ตัวรอดนะเพราะว่าอายุ51ไม่มีสามีไม่มีครอบครัว มีพี่น้องหลายคนแต่ว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกันนะ ก็ลงทุนแล้วก็อยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆใช่ไหมอยู่กับแมวตัวหนึ่งอะไรเงี้ยหรือหมาตัวนึงก็ไม่รู้อะไร แล้วก็แต่งชุดเสื้อผ้าเนี่ยชุดเดิม50 ปีอ่ะเพื่อโค้ทนะ ก็บอกว่าวันๆแกก็เดินเข้าเดินออกแล้วก็พออายุเยอะก็รัฐบาลก็ให้สแตมป์ ที่เมืองนอกเขาให้สแตมป์เอาไปแลกอาหารสำหรับคนสูงอายุอีกหน่อยเมืองไทยอาจจะมีนะเนี่ยตอนนี้เริ่มมีให้ตังค์นะ ก็ยากจนนะ <laughs> ยากจนไม่มีงานทำ ก็ลงทุนไปเรื่อยๆนะ จนอายุ101 ปี ลงทุนนี่มันดีอย่างนะแก่เท่าไหร่ก็ลงได้ นะแอนไชเบอร์นี่เขาเล่าว่านะ เพื่อนบ้านทุกคนนะสงสารแกบอกป้าแอนเนี่ยแกเพ้อเพ้อนะตอนเนี้ย แกบอกว่าฉันรวยฉันรวยนะ น่าชอบอย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปที่โบรกเกอร์แล้วก็ไป เขาบอกนะเขาเล่าให้ฟังนะก็ไปเปิดแต่ก่อนเป็นใบเขาเรียกว่าใบหุ้นก็ไปเบิกใบหุ้นมาดู ดูเสร็จแล้วกลับบ้านเก็บเข้าตู้แล้วกลับบ้าน ทำอย่างเงี้ยไม่ได้ทำอะไรมากหรอกการลงทุนของแกนะ ใช่ไหมวันที่แกตายเนี่ย ปรากฏว่าแกก็เขียนมรดกไว้เลยว่า ให้โรงพยาบาลที่ฉันตายนี่แหละ <laughs> ไม่รู้จะให้ใครแล้วไง พี่น้องไม่เอาเลยทั้งหมดจะมาเพื่อนก็ไม่มีญาติไม่มี บริจาคทั้งหมดให้โรงพยาบาล ข่าวมันก็ใหญ่เลยแต่ว่าเฮ้ยคนแบบป้าแก่ๆคนหนึ่งที่แบบว่ายากจนมากอยากจะอยู่มีเงิน22ล้านเหรียญใช่ไหม บริจาคให้โรงพยาบาลที่แกไปตาย ใช่ไหม หลังจากนั้นปรากฏว่า Time Magazine ลงรูปเลย ลงเรื่อง บอกนี่คือนักลงทุนคนธรรมดาที่ยิ่งใหญ่มากใช่ไหม แล้วก็เลยดังขึ้นมาหนังสือก็มาลงใช่ไหมเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะว่า แอนไชเบอร์ซึ่งไม่ได้มีอะไรพิเศษเนี่ย รวยอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหม ก็ลองดูนะครับ เนี่ยตะเกียงของแอนไชเบอร์เนี่ยตะเกียงดวงแรกนี่ลิบหลี่มาก 5,000 เหรียญเนี่ยน้อยมากเลยนะ มีเงินน้อยมาก แต่ว่าแกลงทุนได้ตั้ง 18% แพ้วอร์เรน บัฟเฟตต์ 2% เอง นะ ใช้เวลา50 ปี จะอายุยืนไหมแสดงว่ามีความสุขไหมมีความสุขใช่ไหมคนสมัยโน้นนะแกตายมา20กว่าปีแล้วใช่ไหมเพราะนั้นเห็นเลยว่ามันไม่ต้องไปใช้อะไรเรามีความสุขอยู่แล้ว ถ้าเห็นว่าตัวเองรวยนะแม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็นนะ <laughs> ใช่ไหมสิ่งที่แอนไชเบอร์ทำคืออะไรครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยไม่ได้ไปคิด PE PEG นู่นนั่นตัวเลขอะไรยุ่งเป็นบ้าเลย ใช่ไหมแอนไชเบอร์บอกทำอย่างนี้แหละใช่ไหม แกเขาเรียกว่าลงทุนแบบระยะยาวยาวมาก นะไม่ซื้อไม่ขายแต่เลือกลงเฉพาะบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกา ในช่วงนั้นนะแล้วก็เป็นหุ้นที่แกรู้จักดีว่ามันสุดยอดเช่นอะไรครับเนี่ย หุ้นโคคาโคล่า ใช่ไหมแกก็เห็นคนกินโคคาโคล่าที่อเมริกานี่ทุกคนบอกโคคาโคล่าต้องกินใช่ไหมหนุ่มสาวทุกคนกินหมด แกไปซื้อหุ้นยา เพราะแกแก่แล้วแกก็กินยาเยอะ ซื้อทีไรก็ไอเนี่ยเชอริงพราว นะแล้วแกคนชอบดูหนังนะคนชอบดูหนังแกก็ไปซื้อหุ้นยูนิเวอร์แซล ดูหนังใช่ไหมซื้อแล้วก็เก็บเอาไว้ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ใช่ไหมไอ้หุ้นที่มันโตขึ้นมานะหลายสิบปีนะ50 ปีเนี่ยมันโตขึ้นมาอย่างที่ ว่าเนี่ย พันเท่า วันที่แกตายเนี่ยมันโตขึ้นมาหลายพันเท่าแกก็รวยเลยใช่ไหมรวยใช่ไหมกลายเป็นคนดังตอนที่ตายไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้รู้ว่าตัวเองดัง <laughs> ใช่ไหมยิ่งใหญ่มากนะ เพราะฉะนั้นง่ายไหมง่ายไม่ต้องไปคิดหรอกหุ้นตัวไหนมันแพงถูกอะไรคุณรู้อย่างเดียวว่านี่คือบริษัทที่ยิ่งใหญ่เรามาใช้บริการมันเราดูหนังมันเราอะไรมันตลอดเวลาแล้วมันก็เป็นอย่างนี้มานาน เติบโตไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจหรอกใช่ไหม ไม่ได้ขายหมูซื้อควายอะไรมั่วอะไรแบบไม่ต้องไปทำ <laughs> คือ ใช่ไหม ทีนี้เลยมาดูว่า เรามารู้ว่าของพวกท่านทั้งหลายเนี่ยท่านจะทำเลียนแบบได้ไหมแบบเนี้ย ทุกคนมี3ตะเกียง3ดวงอยู่แล้วใช่ไหมอ้าว นี่ผมเขียนที่นี่ไปเห็นว่าเป็นดอลลาร์สิงคโปร์นะ ผมไปบรรยายที่สิงคโปร์หลายปีละ2 ปี 3 ปีละเอามาฉายซ้ำที่ตรงนี้ ใช่ไหม เนี่ยคือ เราเนี่ย เกือบทุกคนในที่นี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าคุณมีความตั้งใจมีวินัยแน่วแน่ ใช่ไหม ที่จะรวยเนี่ย รวยได้เกือบทุกคน ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องรู้บัญชีไม่ต้องรู้อะไรทั้งสิ้นละ ทำแบบแอนไชเบอร์ได้ เรามีเวลา50 ปีไหมมีพวกเราเนี่ยอายุ40ผมว่าก็ยัง50 ปียังมีเวลาลงทุนได้ไม่สายเกินไป นะ เพราะฉะนั้นลงทุนไป50 ปีมีเงินล้านหนึ่งถ้ามันช้าเกินไปคุณก็เพิ่มมันเป็น2 ล้านเก็บเข้าไป เก็บไปเรื่อยๆพูดง่ายๆมีเงินตราบใดที่คุณยังมีแรงทำงานอยู่เดือนหนึ่งปีหนึ่งเก็บแสนหนึ่งแสนหนึ่ง สุดท้ายมันก็ได้เองอ่ะ2 ล้าน 3 ล้านได้ แต่แค่คุณมีล้านเดียวเนี่ย คุณเป็นเศรษฐีพันล้านได้ โดยการลงทุนในอะไรครับ ใน low cost index fund ซื้อกองทุนรวมอิงดัชนีในตลาดที่มันโอเค ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตลาดไทยนะ เพราะตลาดไทย 50 ปีจากนี้จะเจ๊ง เราไม่รู้ ต้องหาตลาดที่มันเติบโตใช่ไหมตลาดที่เติบโตคุณต้องไปดู อย่างเช่นเวียดนาม อย่างเช่นอินเดีย อย่างอะไรก็ว่าไปใช่ไหมที่อเมริกาเนี่ยเขาเติบโตมาเป็น100 ปีแล้วเขาก็เติบโตได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าไปเจอประเทศที่มันแบบเป็นอาร์เจนตินาเป็นอะไรเนี่ย ลงทุน 50 ปีก็หมดตัวพอดีนะเวเนซุเอลาเนี่ยคุณไปลงทุนมันก็หมดตัวใช่ไหมต้องเลือกประเทศที่เรามั่นใจว่าเติบโตได้นะอย่างถาวรนะอย่างยาว และถ้าคุณโชคดีเนี่ยคุณเก่งไม่ใช่เช็คไม่ใช่คุณเก่งคุณเก่งด้วยโชคดีด้วย คุณได้ 55%ใช่ไหมเลือกหุ้นหน่อย เลือกแบบโฟกัสหน่อย ไม่เอา Index Fund ซื้อหุ้นยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ 5 ตัว 10 ตัว แล้วก็ถือไปเรื่อยๆ ตัวไหนที่มันเลิกยิ่งใหญ่เมื่อไหร่ก็ขายทิ้ง เปลี่ยนเอาเฉพาะหุ้นตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตลาด 5 ตัว 10 ตัว อาจจะได้ 12% 15%เป็นไปได้ แค่เนี้ยคุณรวยเป็นเท่าไหร่ครับในนี้เขียนว่าอะไรพันล้าน ถูกไหมพันล้าน แต่ไม่อย่างนั้นคุณก็ได้100 ล้าน ถ้าได้ 10%ก็ได้100 ล้าน 50 ปีอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันละ ถ้าใครอยากจะคำนวณว่าเราจะเติบโตยังไงอะไรเนี่ย ใช้หลักกฎ72เนี่ย เป็นวิธีการดูว่าเงินเราจะโตเป็นเท่าตัวเนี่ย ต้องใช้เวลากี่ปี ถ้าเราได้ 5%ต่อปีเนี่ย 9 72 ตั้งหารด้วย 5 ก็เท่ากับประมาณ 14% 14 ปีกว่า หรือ 15 ปี ถ้าคุณเก่งเนี่ย ได้อะไรนะ 10%ก็ 72 ตั้งหาร 7 ก็ 7 ปีเงินเท่าตัว 15%ก็ 5 ปี วอร์เรน บัฟเฟตต์เก่งมาก ทำได้ 20%ก็ยังไงฮะ 3-4 ปีเงินเท่าตัว เท่าตัว เท่าตัว มันก็เติบโตเยอะ ใช่ไหมอ้าว มาดูตะเกียงของผมบ้างนะตะเกียงของผม